บก.WARประเด็นขอเสนอเจาะเหตุผลฮาลันด์เซ็นยาว เก้า ปีครึ่งรับทรัพย์มหาศาลเกินหมื่นล้านบาท การต่อสัญญาเกิน เก้า ปีไม่ใช่เรื่องใหม่ของพรีเมียร์ลีกนะครับ เพราะขนาดโคพาลเมอร์กับนิโคลัสแจ็กสันยังเซ็นกับเชลซีเกิน เก้า ปีได้ แล้วทำไมฮาลันด์จะทำกับแมนซิตี้ไม่ได้ แต่ทำไมเคสของฮาลันด์ถึงกลายเป็นประเด็นที่ยิ่งใหญ่กว่าหลายเท่า เราจะอธิบายให้ฟังกันนะครับ อย่างแรกที่สุดก็คือเรื่องของเงินแพ็กเกจ เก้า ปีที่เชลซีต้องจ่ายให้กับพาลเมอร์เนี่ย เรทค่าเหนื่อยจากสื่อนะครับ บอกว่าประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือประมาณ หกจุดเจ็ดหก ล้านปอนด์ต่อปี ถ้าอยู่กับเชลซีครบ เก้า ปีเนี่ยแพ็กเกจรวมก็จะไปจบที่ หกสิบจุดแปดสี่ ล้านปอนด์ เท่ากับว่าพาลเมอร์จะได้รับเงินขั้นต่ำ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทโดยประมาณนะครับ แต่ตัวเลขนี้สามารถเพิ่มขึ้นได้ เพราะว่าสัญญาของพาลเมอร์เป็นแบบมี add-on พ่วง ถ้าปีไหนฟอร์มเทพค่าเหนื่อยก็สามารถเพิ่มได้เช่นกัน ส่วนของฮาลันด์เนี่ยตัวเลขจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าเตรียมรับเงินประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวครับ เป็นสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีกเป็นตัวเลขที่โคตรบ้า เพราะจะทำให้เขารับเงินปีละ ยี่สิบแปดจุดหก ล้านปอนด์ ถ้าอยู่ครบสัญญา เก้า ปีครึ่งนะครับ เป็ดเสร็จได้เงิน สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ ตีเป็นเงินไทย หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนั่นเองครับ หากคิดแบบรายสัปดาห์หรือว่ารายปีนี่อาจจะไม่ใช่ค่าเหนื่อยที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลนะครับ เพราะในอดีตเคยมีคนได้มากกว่านี้ อย่างเช่นตอนที่ลีโอเนล Messi กับคิลิยัน เอ็มบัปเป้อยู่ เปแอสเช ได้มากกว่านี้เกือบเกือบสองเท่านะครับ แต่ถ้านับแบบแพ็กเกจรวมสัญญาของแก๊ง เปแอสเช เก่าเนี่ย ตอนนั้นเขาไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นระยะเวลานานมหาศาลนะครับ แพ็กเกจรวมมันเลยไม่ทะลุไปไกล แต่ของฮาลันเนี่ยคือเซ็น เก้า ปีครึ่ง ย้ำนะครับ เก้า ปีครึ่ง เมื่อคิดแบบรวมระยะยาวทำให้สัญญาครั้งนี้อาจจะเป็นสัญญามูลค่ารวมสูงสุดในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลเลยทีเดียว คำถามที่น่าสนใจจากนี้ครับจะแบ่งออกเป็น สาม ประเด็น คือทำไมซิตี้กล้าให้ยาวขนาดนี้ ทำไมฮาลันกล้าฝากอนาคตไว้นานขนาดนี้ และมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง เริ่มที่มุมของแมนซิตี้ก่อนครับ The Athletic ยู เค นะครับเขาวิเคราะห์ออกมา สอง เหตุผลหลัก อย่างแรกก็คือในเรื่องของการตลาด ในอดีตซิตี้เคยมีนักเตะระดับโลกหลายคนครับ แต่ก็ไม่เคยมี World Class คนไหนที่มีผลต่อการตลาดเท่าฮาลัน เพราะนับตั้งแต่ฮาลันย้ายเข้ามานะครับซิตี้มีตัวเลขการขายตั๋วและยอดติดตามทางโซเชียลที่เพิ่มขึ้นแบบมหาศาล ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นนะครับรายได้ matchday ของสโมสร ขายตั๋วเข้าชมการแข่งขันมันก็จะเพิ่มขึ้น รายได้เชิง commercial ก็จะดีขึ้นในการไปต่อรองกับลูกค้า อาจจะขายเสื้อขายสินค้าที่เกี่ยวกับฮาลันได้มาก และยิ่งดึงดูดความสนใจให้คนมาโฟกัสซิตี้ได้มากกว่าเดิมด้วยนะครับฮาลันอาจจะไม่ได้เก่งไปกว่าเควินเดอบรอยหรือใครก็ตามในอดีตนะครับแต่นี่อาจเป็นนักเตะที่ต่อให้คุณไม่ใช่แฟนบอลตัวยง คุณก็อาจจะรู้จักเออร์ลิง เบราท์ฮาลันได้ เขาดังระดับนั้นเลย สื่อยังบอกด้วยนะครับว่า character ของนักเตะคนนี้เด่นชัดมากๆ เรียกกระแสได้ สร้างกระแสได้ ดึงดูดความสนใจจากคนทั้งโลกได้ ในอดีตซิตี้เคยมีแข้งชั้นยอดอย่างเซคิโอกุนาเกโรหรือว่าดาบิดซิลบา แต่ character นอกสนามก็ไม่ได้เปรี้ยงมากนะครับ ในทางกลับกัน character ของฮาลันคือชัดเจนนะครับ เขาไม่ได้ชัดแค่รูปร่างใหญ่โต แต่สไตล์การพูดยียวนก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย เป็นคนพูดตรงไปตรงมาจนบางครั้งคนก็มองว่าก้าวร้าว เช่นการไปแซะมิเกลอาร์เตต้าบอกว่าให้ถ่อมตนหน่อย แน่นอนครับโดนด่าโดนวิจารณ์กระจุย แต่ในมุมการตลาด สิ่งนี้คือสิ่งที่ฮาลันมีแต่สตาร์ของซิตี้ในอดีตไม่มี เหตุผลอีกข้อก็คือความสามารถของฮาลันครับเขาอายุเพิ่ง ยี่สิบสี่ สมัยนี้วิทยาศาสตร์การกีฬาคือดีมากนะครับ และเขาก็ไม่ใช่นักเตะที่เจ็บง่าย หากคุณมีกองหน้าระดับนี้อยู่ในทีมต่อไปอีกหลายปี สโมสรก็อาจจะมองว่าเงินค่าเหนื่อยที่มอบให้ อาจจะคุ้มกว่าการต้องไปหากองหน้าคนอื่นที่ค่าตัวแพง ซึ่งก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเก่งเท่าฮาลันหรือเปล่า คราวนี้มาดูในมุมนักเตะกันบ้างครับ สื่อวิเคราะห์ว่าหลักๆคือฮาลันเองเขายังมีความสุขกับแมนซิตี้นั่นแหละ ไม่คิดจะย้ายไปไหนในตอนนี้ก็เลยเลือกต่อสัญญายาว และเอเย่นของเขาอย่างราฟาเอล่าพีเมนตานะครับ คนนี้รับไม้ต่อจากมิโนไรโอลาเขาก็ประเมินศักยภาพทางด้านการเงินทางการตลาดของฮาลันไว้สูงมาก มีแผนที่จะเอาชื่อเสียงของนักเตะคนนี้ไปทำเป็นผลงานเชิงศิลปะดิจิทัลนะครับ อารมณ์เหมือน เอ็น เอฟ ที เลย ปล่อยขายคนละ สองพัน ยูโร ขายให้ได้สัก หนึ่งร้อย ล้านคนจากทั่วทุกมุมโลก รวมถึงเทคโนโลยีทุกวันนี้มันก็เพิ่มพูน อนาคตใครจะไปรู้ครับ อาจจะมีการติดกล้องขายบริการสตรีมมิ่งให้ดูถ่ายทอดสดฟุตบอล ผ่านมุมมองของนักเตะในสนามจริงๆเลย และถ้าเกิดในอนาคตทำแบบนั้นได้จริงใครล่ะ จะไม่อยากรู้ว่าการเล่นของฮาลันในแต่ละนัดเขามองไปในทิศทางไหนบ้าง และก่อนเขาจะยิงประตูเขาทำยังไงบ้าง นี่คือสิ่งที่เอเย่นมองเอาไว้ นอกจากนี้ครับพีเมนต้ายังบอกด้วยว่ามูลค่ารวมของฮาลันทั้งสัญญาระยะยาวรายได้จากโฆษณาการขายของส่วนแบ่งทุกอย่าง น่าจะถึง หนึ่งพัน ล้านปอนด์ได้ไม่ยากเลย ดังนั้นในมุมมองของเอเย่นก็มองว่าสัญญา เก้า ปีครึ่งไม่ใช่ปัญหา นอกจากนี้ครับยังมีอีกข้อดีที่ผมมองเอาไว้ก็คือตอนนี้ฮาลันเล่นเกมพรีเมียร์ลีกไป แปดสิบแปด นัดยิงไป แปดสิบ ประตู ใช้เวลาแค่ สอง ปีกว่าๆทำได้ขนาดนี้เลยนะครับ ถ้าหากเขายังรักษามาตรฐานเอาไว้ได้ ใครจะไปรู้ครับ เขาอาจจะอยากทำลายสถิติของอาลันเชียเรอร์ที่เป็นดาวซัลโวตลอดกาลพรีเมียร์ลีกที่ สองร้อยหกสิบ ประตูก็ได้ เช่นถ้าเกิดฮาลันยังเล่นด้วยเลเวลเดิมแบบไม่ผ่อนสัก ห้าถึงหก ปีจากนี้ ก็มีลุ้นทำลายสถิติได้เช่นกัน หากทำได้ก็คงโคตรเท่ไปเลยถูกไหมครับ และเสริมให้อีกเล็กน้อยบางทีใครจะไปรู้ครับ นักเตะอาจจะทราบล่วงหน้าเกี่ยวกับเรื่องคดี หนึ่งร้อยสิบห้า กระทงก็ได้ เขาถึงได้กล้าลงหลักปักฐานกับซิตี้นานขนาดนี้ครับ อย่างไรก็ตามครับ ข้อเสียก็ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ ในมุมซิตี้เองก็คือใครจะไปรู้ครับว่าฮาลันจะฟอร์มเทพแบบนี้ไปตลอดหรือเปล่า เกิดวันใดวันหนึ่งฟอร์มตกหรือเจ็บหนักสโมสรยังต้องจ่ายเงิน rate นี้ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งก็มีความเสี่ยงในระยะยาวเหมือนกัน ส่วนในมุมนักเตะนะครับ ข้อเสียก็อาจจะเป็นตรงที่ใจของเรานั่นแหละ มันยากที่จะหยั่งถึง ตอนนี้เขามีความสุขอยากอยู่กับซิตี้ไปอีกนานแสนนาน แต่ถ้าเป๊ปอำลาทีม passion ไม่เหมือนเก่า หากเขาคิดย้ายในอนาคตมันจะยากมากๆเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดเรอัลมาดริดกลับมาจีบอีกทีก็ลำบากสัญญาเหลือหลายปีเหลือเกิน โดนโกงค่าตัวมหาศาลเกิน หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ได้ไม่ยากเลย และตอนนี้ไม่มีค่าฉีกสัญญาแล้วด้วย บางทีต่อให้มาดริดมีเงินมาดริดอยากได้ก็อาจจะเซ็นไม่ได้ถ้าซิตี้เขาไม่อยากขาย ทุกอย่างครับมีความเสี่ยงอยู่แล้วครับเราไม่รู้ว่าผลลัพธ์ระยะสั้นจะเป็นยังไงระยะกลางจะเป็นยังไงและระยะยาวจะออกมาเป็นแบบไหนบางทีข้อกังวลต่างๆมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้แล้วก็ตอนนี้ครับฮาลันเองเขาก็เริ่มกลับมาคืนฟอร์มและเริ่มยิงประตูแบบต่อเนื่องอีกครั้งหลังจากที่ฟอร์มหลุดไปนานบางทีแทนที่คนจะไปกังวลแทนซิตี้กังวลแทนฮาลันผมว่าเราควรไปกังวลกับกองหลังพรีเมียร์ลีกแทนมากกว่าพวกเขาคงต้องหลอนกับกองหน้าคนนี้ไปอีกนานหลายปีเลยแหละครับถ้าเกิดชอบช่วงบกวอลเดนกับปีเตอร์โบ๊ทแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางขอบสนามด้วยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ